คุณภัคเดช หรือหม่อมนะครับ ซึ่งเป็นผู้นำการพัฒนาประชาธิปไตย รวมเป็นตัวแทนหลายรุ่นของมูลนิธิบ้านเลขที่ 111 มีความคิดเห็นว่า อยากจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้ รับบาดเจ็บจากการชุมนุม เมื่อปีที่ผ่านมา แล้วก็การบาดเจ็บล้มตายนั้นก็เป็นเรื่องที่ หลายฝ่ายให้ความสนใจรวมทั้งรัฐบาลด้วยนะครับ แต่ว่าในฐานะที่ เป็นผู้นำการพัฒนาประชาธิปไตย เพราะผู้ที่มาเสียชีวิตรวมทั้งได้รับบาดเจ็บ ก็เป็นผู้ที่มาเรียกร้องประชาธิปไตยและความยุติธรรม เพราะฉะนั้นจึงได้รวบรวมผู้นำการพัฒนาประชาธิปไตยของมูลนิธิบ้านเลขที่ 111 ได้ร่วมกันนะครับไป พบปะเยี่ยมเยียนให้กำลังใจ แล้วก็นำเงินที่พี่น้องประชาชน รวมทั้งหลายฝ่ายที่ร่วมสนับสนุนนะครับ ก็ไปมอบให้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งอย่างน้อยก็เป็นเรื่องที่สะท้อนให้สังคมได้เห็นแล้วครับ ว่าประการสำคัญก็คือคนไทยไม่ทิ้งกัน แม้จะได้รับการบาดเจ็บล้มตายไป คนที่อยู่ข้างหลังก็ยังเป็นห่วงเป็นใย อันที่สองก็สะท้อนให้สังคมเห็นว่าประเทศไทย มีพี่น้องประชาชนที่สนใจแล้วก็เรียกร้องประชาธิปไตย มากขึ้นเพิ่มขึ้น ประชาชนกล้าที่จะแสดงออก กล้าที่จะมีส่วนร่วม ในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากการเรียกร้องประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ ผมคิดว่ามีความสำคัญ แล้วก็เป็นโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน เป็นประโยชน์ต่อระบอบประชาธิปไตย ก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ ท่านที่ประสงค์จะเดินทาง ร่วมกับคณะนี้ ซึ่งจะเดินทางไปที่จังหวัดอุดรธานี ในวันเสาร์ที่ 18 มีนาคม 2555 คือ 18 เดือนหน้านี่นะครับ
เดือนนี้ครับ
18 เดือนนี้กุมภานะครับอ๋อขอประทานโทษครับ ในวันเสาร์ที่ 18 กุมภาพันธ์ 2555 นะฮะวันเสาร์ที่จะถึงนี้ 6 โมงเช้ารถออกจากที่
มูลนิธิ
มูลนิธิบ้านเลขที่ 111 นะครับ อยากจะไปมีส่วนร่วม เดินทางกันไปเยี่ยมเยียนผู้ที่เจ็บป่วย ไปให้กำลังใจผู้ที่เจ็บป่วย ก็สามารถเดินทางไปได้ หรือท่านอยากจะมอบ เงินมอบสิ่งของ ให้กำลังใจผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ จากการสลายการชุมนุมหรือเรียกร้องประชาธิปไตยที่ผ่านมา ก็เชิญชวนไปได้นะครับ เราไปให้กำลังใจกัน เราถือว่าคนไทยไม่ทิ้งกันครับ ขอบคุณมากครับ
อ้าวครับประเด็นครับ ผมภัคเดชวันวงศ์นะครับ ซึ่งเป็นประธานกลุ่มสองสิงห์นะครับ ได้จัด โครงการร่วมกับมูลนิธิบ้านเลขที่101โดยท่านวิชิต ปลั่งศรีสกุลนะครับ ร่วมเดินทางช่วยเหลือคน ได้รับผลกระทบจากการสลายการชุมนุมเมื่อวันที่ 10 เมษายน 2555 53 นะครับ และเราก็ได้รับการร้องขอมาจาก นายแพทย์ประสงค์บุญพงศ์นะครับ อดีตรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงแรงงานนะครับ ให้ช่วย2คนนี้คือ นายกิติศักดิ์มาอาสา และนายเรียบสุภาดีนะครับ ซึ่งเราได้เล็งเห็นกลุ่มสองสิงห์ของเราได้เล็งเห็นนะครับว่า เป็นประโยชน์ แล้วก็จะต้องการจะช่วยเหลือเยี่ยมเยียนทั้งสองท่านนี้ จึง รวบรวมเงินนะครับ จากสมาชิกสองสิงห์ซึ่งวงเงินก็ที่เราตั้งเป้าไว้ก็ประมาณ 100,000 บาทนะครับ ตอนนี้เราได้ก็เกือบ 100,000 แล้วขาดอีกเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะต้องหาผู้มีจิตศรัทธาร่วมเติมให้ครบ 100,000 นะครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ พี่น้องเสื้อแดงนะครับ ที่จะร่วมเดินทางไปกับเรานะครับ วันเสาร์นี้ครับ และเราก็จะมีนะครับ มีเซอร์ไพรส์อีกอันนะครับ ก็คือแลมโบ้อีสานนะครับแลมโบ้อีสานนี่ก็มาเป็นที่ปรึกษาของเราด้วย ก็จะร่วมเดินทางไปกับเราด้วยนะครับ ซึ่งนัดเจอกันที่โคราชครับย่าโม หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มขบวนไปที่ อุดรธานีนะครับ ซึ่งไปบ้านของท่านสสสุรทินนะครับ วิมานเมคินนะครับ ซึ่ง จะต้อนรับกลุ่มเราอยู่นะครับ และงานนี้นะครับ เราก็จะมีโฟนอินนะครับ โดยท่านวิชิตเนี่ยโฟนอิน เข้าไปในงานด้วยนะครับ ซึ่งงานนี้คิดว่าน่าจะมีเสื้อแดงไปต้อนรับกลุ่มเราและมูลนิธิ111ด้วยนะครับ เยอะเลยครับ และเดี๋ยวผมจะขอเชิญให้ท่านรองประธานของผมนะอีกท่านหนึ่งนะครับ คือนาวาอากาศเอกพิเศษชนะพงษ์พันธ์นะครับ ช่วยพูดสักหน่อยนะครับเชิญครับ
สวัสดีครับกับผมนาวากาศเอกชนะพงษ์พันธ์นะ ก็ รายละเอียดที่จะเดินทางที่จะไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดก็มีดังนี้นะครับ วันเสาร์ที่ 18 กุมภา นะรถก็จะออกจากมูลนิธิ 111 ไทยรักไทย นะ เวลา 07:00 รถจะออกจาก ลานจอดรถ เทสโก้โลตัสนะ เวลา 12 ถึงจังหวัดนครราชสีมา โดยคุณสุพรอัฏฐาวงศ์นะฮะหรือว่าแลมโบ้ อีสานนะฮะก็จะมารอต้อนรับคณะของเรา พร้อมทั้งมอบสิ่งของจำนวนหนึ่งให้กับผู้พิการตาบอด นะจาก ผลกระทบ ในเดือนเมษาพฤษภา53ที่ผ่านมา จากนั้นนะฮะ คณะของคุณแรมโบ้และคณะของเราก็จะร่วมเดินทาง ไปจนถึงจังหวัดอุดร นะไปจนถึงจังหวัดอุดร โทษนะครับ วันอาทิตย์ที่ 19 กุมภาพันธ์เวลา 09.00 น.นะเดินทางถึงหมู่บ้านผู้พิการ ตาบอด และคณะก็จะมอบสิ่งของจำนวนหนึ่ง ให้กับผู้พิการ นะ ที่จะมารอคอยต้อนรับพวกเราจำนวน2คนนะครับ หลังจากนั้นเวลา 16.00 เราก็จะเดินทางกลับกรุงเทพนะครับ ท่านที่ประสงค์จะร่วมเดินทางนะครับก็ขอให้ สามารถติดต่อกับ ประธานชมรมของเรานะครับคือคุณภัคเดชนะ ซึ่งหมายเลขโทรศัพท์ก็คือนะ 081-646-9081 ครับ